โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าฟีเวอร์ขั้นสูงสุดคนป่ากลับใจหนุนไทยลีกเจริญรุ่งเรือง คอมเมนต์แตกอยู่กรุงเทพอาหารทำไมยิ้มออก เรียกว่าเมืองไทยให้เกียรติแบบสุดๆครับ จนทำให้แฟนอินโดนั้นคลั่งไคล้ไทยลีกกันเลยทีเดียว ล่าสุดออกมาคอมเมนต์ชื่นชมกับการส่งปฐมาอาหารประเดิมเกมแรกในการเจอกับบุรีรัมย์โดยก็ถือว่าเป็นเกมที่สุดมันเป็นเกมที่เร้าอารมณ์ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ แฟนอินโดถึงกับต้องออกโรงชื่นชมไทยเราว่าเป็นลีกอันดับหนึ่งของอาเซียนโดยแท้จริง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นจะมีคอมเมนต์อะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุด เรียกว่าเป็นเรื่องที่ฟีเวอร์กันเลยครับ เมื่อเกมไทยลีกบิ๊กแมตช์ดาร์บี้แมตช์โดยเป็นแบงคอกยูไนเต็ดเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งเกมนี้มีเดิมพันก็คือแชมป์ลีกเลย เพราะบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ยเขาเองเป็นอันดับหนึ่งของตารางนะครับ มีคะแนนนำห่างก่อนแข่งเนี่ยถือว่ามีโอกาสนำเยอะ แต่พอแข่งขันจบไปปั๊บกลายเป็นว่าแบงคอกครับขยับช่องว่างลดช่องว่างมาเหลือไม่แค่หกคะแนนเท่านั้นในการแย่งแชมป์ลีก ซึ่งเกมนี้ผมคิดว่าทุกคนเองก็น่าจะทราบกันดีครับ เป็นแบงคอกที่เฉือนชนะไปสามต่อสองโดยได้ประตูขึ้นนำก่อนจากบราเซลจาดี้นะครับยิงขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สิบสี่ของเกมหลังจากนั้นครับมาได้ประตูที่สองจากอาลีอันกัสซานีนะครับในนาทีที่สามสิบเก้าของเกมก่อนที่บุรีรัมย์จะมาได้ประตูจากสุประชัยใจเด็ดในนาทีที่สี่สิบห้าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกแล้วหลังจากนั้นครับเป็นบุรีรัมย์ก็ได้ประตูตีเสมอจากบิโซลี่อีกในนาทีที่หกสิบห้าของเกมซึ่งรูปเกมเนี่ยคือบุรีรัมย์เรียกว่าเหนือกว่าในครึ่งหลังครับก็เลยจำเป็นต้องส่งตัวทุ่มไกลทีเด็ดอย่างปัทมาอาหารลงเล่นในเกมนี้ในนาทีที่แปดสิบแปดของเกมนะครับซึ่งก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยในการทำให้แบงคอกนั้นได้ประตูชัยครับจากการจ่ายบอลทางกราบซ้ายแล้วก็ตวัดออกไปกับนิติพงษ์เสลานนท์ครับยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาเก้าสิบนาทีให้กับแบงคอกเฉือนชนะไปสามต่อสองถือว่าเป็นเกมที่สุดมันนะครับเป็นเกมไทยลีกที่เล่นกันเร็วเพรสซิ่งกันหนักและก็มีการแก้เกมต่างๆนานาซึ่งการชนะแมตช์นี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตารางการแข่งขันโดยแบงคอกก็ยังอยู่อันดับที่สองของตารางอยู่นะครับแข่งไปสิบหกเกมมีสามสิบสามคะแนนครับตามหลังบุรีรัมย์อยู่หกแต้มบุรีรัมย์เนี่ยถือว่าเป็นการแพ้ในเกมแรกด้วยนะครับส่วนแบงคอกเป็นการชนะเกมที่สิบเรียกว่าทำให้ไทยลีกของเราดุเดือดขึ้นไปอีกเพราะเป็นการยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้สำเร็จตั้งแต่ต้นปีเลยซึ่งรูปเกมถือว่าน่าดูน่าชมครับแต่เรื่องที่มันโดดเด่นเรื่องที่มีความน่าสนใจมากกว่านั้นก็เป็นเรื่องราวของปัทมาอาหารครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นเกมแรกเลยหลังจากที่เพิ่งย้ายเข้ามาร่วมทีมได้เมื่อไม่นานมานี้เองครับเซ็นสัญญา น่าจะประมาณไม่ถึงสิบวันด้วยซ้ำนะครับปรมาอาหารก็ได้โอกาสเดบิวต์เกมแรกในไทยลีกเลยโดยการลงมาเล่นเนี่ยเหมือนแบงคอกเองก็พร้อม support นะครับพร้อมที่จะมีผ้าไว้สำหรับเช็ดบอลให้กับอาหารทุ่มไกลซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนอินโดครับออกโรงข้างใครเลยว่าหนุนไทยลีกเจริญรุ่งเรืองนะเพราะให้เกียรติปรมาอาหารเหลือเกินครับทั้งการเตรียมผ้าในการทุ่มหรือว่าการกล้าที่จะส่งอาหารลงเล่นในเกมแรกเลยหลังจากที่ย้ายและก็ฝึกซ้อมกับทีมได้ไม่นานโดยได้รับเสียงชื่นชมมากๆนะครับเรียกว่าแบงคอกเองเขาก็ทำการตลาดได้ดีแฟนอินโดเองก็ติดตามผลงานของอาหารติดตามผลงานของทีมด้วยได้ทั้งการตลาดได้ทั้งตัวที่เด็ดในการเปลี่ยนมิติเกมรุกใหม่แต่ว่าอาหารเนี่ยยังไม่ได้ทุ่มนะครับลงมาในนาทีที่แปดสิบแปดก็ถือว่าลงเล่นได้เกือบสิบนาทีและมีส่วนสำคัญในการพาทีมชนะด้วยโดยคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ครับบอกว่าเฮ้ยเห็นเกมนี้แล้วเนี่ยทำไมปรมาอาหารถึงยิ้มออกได้ขนาดนี้ถ้าเกิดอยู่เกาหลีเนี่ยเขาอาจจะไม่ยิ้มแบบนี้แน่นอนคือต้องบอกว่าคอมเมนต์แตกแตนกันเยอะมากๆครับคนป่ากลับใจจริงๆเดี๋ยวเรามาเริ่มดูคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าครับคอมเมนต์แรกนั้นเขาก็บอกว่าเมื่อคืนนี้มีคนโพสต์ว่าบุรีรัมย์นั้นยังไม่แพ้ใครในไทยลีกแต่กลับแพ้กับสโมสรของปฐมาอาหารแทนการแพ้ครั้งสุดท้ายของบุรีรัมย์คือช่วงฤดูกาลที่แล้วในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าดีนะที่มีรอยยิ้มเยอะเมื่อเทียบกับที่เกาหลีคงไม่ยิ้มแบบนี้แน่นอนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าปฐมาอาหารเนี่ยยังดีกว่าเล่นในลีกของอินโดนีเซียถึงแม้ว่าจะออกสตาร์ทในนาทีที่แปดสิบแปดของเกมก็ตามเมนต่อมาเขาบอกว่าพวกเขารู้จุดแข็งของอาหารนะเพราะว่าลูกทุ่มของเขาอันตรายมากได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเขายิงได้หลายประตูและนั่นคือข้อเท็จจริงนี่ครับอินโดก็ยิ่งยกจุดเด่นชูจุดเด่นของอาหารออกมานะครับอ่ะต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นข่าวร้ายอีกแล้วอาหารถูกตัดเงินเดือนเนื่องจากจัดหาผ้าเช็ดตัวไว้หลายผืนมากเกินไปคือแบงคอกเนี่ยเขาก็เตรียมไว้เลยนะครับสำหรับผ้าเช็ดตัวแล้วเตรียมไว้ทุกทิศทุกทางเลยครับไม่ว่าจะดูฝั่งไหนอยู่โซนไหนมีประมาณเกือบสิบผืนได้อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าการที่แบงคอกให้เกียรติแบบนี้มันหมายความว่าสโมสรชื่นชมอาหารเพราะความสามารถของเขาในการทุ่มถูกจัดเตรียมโดยผู้สนับสนุนของเขาเหมือนกับผ้าเช็ดตัวแทนที่จะเป็นผู้สังเกตการฟุตบอลชาวอินโดนีเซียทำได้เพียงพูดคุยและเตะมุมเท่านั้นและฉันเองก็ยังเชื่อว่าอาหารจะประสบความสำเร็จในไทยลีกในไม่ช้าอีกเป็นหนึ่งก็บอกว่าทีมจากไทยลีกนั้นให้การสนับสนุนอาหารเป็นอย่างดีแม้กระทั่งผ้าเช็ดตัวก็เตรียมไว้สำหรับการทุ่มไกลอีกเป็นหนึ่งครับผู้เล่นชาวอินโดนีเซียที่น่าภูมิใจได้รับการชื่นชมในประเทศไทยอัสนาวีและก็ปัทมาอาหารหรือว่าอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่า อาฮานเนี่ยเป็นนักเตะที่ขว้างบอลเก่งนะโอกาสเจอคู่แข่งนอกจากอาเซียนก็ผ่านได้ง่ายเหตุใดล่ะในลีกต่างประเทศเขาเป็นแค่ตัวสำรองตลอดชีวิตนี่ก็เป็นแฟนบอลอินโดนะครับที่ตั้งคำถามว่าทำไมในลีกของต่างประเทศนั้นอาฮานหนึ่งเป็นตัวสำรองครับทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเกาหลีเนี่ยเล่นสี่นาทีโดนใบแดงด้วยนะครับสี่นาทีนะได้โอกาสลงเล่นแต่ว่าไปโดนใบแดงนะครับสำหรับอาฮานอ่ะอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าไทยแลนด์ถือว่ามีแต่เรื่องตลกจริงๆตั้งแต่โฆษณาการเปิดตัวไปจนถึงการแข่งขันจริงๆโฆษณาการเปิดตัวของอาฮานนั้นแฟนอินโดนีเซียเขาชื่นชมมากนะว่าแบงคอกเนี่ย create ได้ดีนะครับและก็ตลกจริงๆอีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่า เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับอาฮานกับสโมสรใหม่อย่าง True Bangkok United ฉันเชื่อว่าทีมจากไทยลีกนั้นจะเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นเมื่อได้ตัวซุปตาของเราไปร่วมทีมแบบนี้และในอนาคตฉันเองก็หวังว่าปฐมาอาฮานจะประสบความสำเร็จกับทีมแบงคอกในประเทศไทยต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าจุดประกายน้องชายเล่นไทยลีกต่อไปตราบใดที่เรายังเล่นได้ฉันเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับสโมสรในไทยลีกและอีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็เรียกว่าชื่นชมกันอุตลุดเลยนะก็บอกว่าการเปิดตัวของอาฮานนั้นเป็นการเล่นอันฉลาดของเขาเริ่มจากการจ่ายบอลให้กับธิติพันธ์พ่วงจันทร์จากแนวรับฝั่งขวาของบุรีรัมย์นั้นไม่สามารถสกัดได้ก็เลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการได้ประตูชัยในเกมนี้ต่อกันที่อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าสนามไทยลีกนั้นสวยมากไม่มีลู่วิ่งสำหรับนักกีฬามันจึงดูหรูหราและก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมนี้อาฮานมีส่วนร่วมเป็นบอลอาเซียนที่ดีสุดในภูมิภาคจริงๆนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นเพียงคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าในคอมเมนต์เนี่ยมีเยอะมากๆทั้งในสโมสรแบงคอกเองหรือว่าในสื่อของอินโดครับที่ออกมาเล่นข่าวนี้กันเยอะเพราะว่าอาฮานนั้นก็ถือว่าเป็นจุดสนใจในทีมชาติของเขาเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวหลักแล้วก็ตามเนื่องจากมีการโอนสัญชาติมาใช้ฝรั่งมากขึ้นใช้ตัวจากยุโรปมากขึ้นอาฮานจากที่มีแววมีนะครับมีแววว่าจะเป็นดาวรุ่งและก็เป็นหัวใจหลักของทีมชาติอินโดนีเซียนั้นก็ต้องเบนเข็มย้ายออกมาเป็นตัวสำรองแทนเช่นเดียวกับอัสดาวีก็เหมือนกันนะครับจากที่จะเป็นตัวหลักเป็นกัปตันทีมแต่พอได้ตัวโอนตัวต่างชาติมาปั๊บเนี่ยอินโดก็ไม่เอาเลยครับและเริ่มที่จะมีโมเดลโอนสัญชาติมากยิ่งขึ้นเนื่องจากมีการใช้โค้ชระดับตำนานของเนเธอร์แลนด์เองมาคุมทีมชาติเลยเพื่อที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกให้ได้แต่ถึงอย่างไรไทยลีกของเราครับก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเบอร์หนึ่งของภูมิภาคนี้นั่นก็เลยทำให้เป็นเหตุผลว่าอินโดถึงกลับใจเลือกซบไทยลีกและทำให้แฟนอินโดเองฟีเวอร์แตกกันเลยทีเดียวโดยเกมต่อไปครับแบงคอกเองก็จะเจอกับอุทัยธานีต้นสกัดของเบนจามินเจมส์เดวิสยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับในวันที่ สิบหก มกราคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ถ้าเกิดว่าอาหารมีผลงานดีแฟนอินโดเขาคลั่งไคล้เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับไทยลีกของเราแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย